เราเป็นเด็กกิจกรรม เราไม่เน้นเรียน
บรรยากาศที่นี่สวยมากเลยอะ
เราเน้นทำกิจกรรมฉีกไส้ให้ดู นี่โคตรอร่อยเลยอ่ะ คือเป็นการกินครั้งแรกนะครับ ในตับบด ในเนยแหละนะฮะเราก็จะใส่ในขนมปังแบบนี้ กินไหม
อืม
เรื่องเวอร์ที่หนึ่งแดกได้ทุกอย่าง แต่จะเลือกแดกที่อันไหนแฟนชอบกินมันจะไม่กิน
ไอ้อีควายนี่คนเขาไปกินเนาะ
หนึ่งสอง สาม ดี YouTube ทุกคนครับ คือเมื่อคืนอะภาพตัดมาก
วันเลขเข้าแล้วเนอะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
ภาพตัดแบบตัดจริง ทุกคนคือ after party ทำให้แบบไม่ได้เก็บภาพอะไรมาฝากทุกคนนะ เพราะว่าแห้งมากตอนนี้เมามากจริงๆอ่ะเราแวะไปกินข้าวอะไรกันมาแล้ว
ลืมกระจก
นะครับลืมถ่ายคลิปให้ทุกคนดู ตอนนี้กำลังเดินทางมาที่สวนพฤกษศาสตร์ ของเชียงใหม่อ่ะไม่รู้อ่ะชื่อเต็มๆอ่ะไปหาเอาเอง
ใกล้ๆแม่แจ่ม
เขาอ่ะมากันตั้งแต่7 โมงเลยเหรอ แต่เรามาถึง 11 โมงครึ่ง ดูรู้ใช่ไหม เราเป็นเด็กกิจกรรม เราไม่เน้นเรียน
บรรยากาศที่นี่สวยมากเลยอะ
เราเน้นทำกิจกรรม เป็นยังไงบ้างครับพี่ๆ
บรรยากาศที่นี่แสงสวยมากบรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ก็เขาก็ยังดูมีแรงนะ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูนะว่าเราจะไปตรงไหนอะไรยังไงต่อนะครับ
มากพี่ได้กลิ่นมาแบบ300ลี้เลยอะ หอมจริง
อยู่ตรงนี้ยังไม่ได้
พอได้กินละพอได้กินละ
ๆแม็กมาดมใกล้ๆหอมมากเป็นกุหลาบแพงมากแบบ
พอได้กินละ จริงเหรอนี่คือหุ้ยหอม
เป็น กลิ่นน้ำหอมที่แพงมากเห็นปะ
เออจริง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 หอมมาก
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อยากกินชาเลยอยากกินชากุหลาบอ่ะ
ใช่ไหม แล้วไม่เป็นกุหลาบกลิ่นแพงอ่ะ
เพิ่งได้กลิ่นใกล้ๆขนาดเนี้ย
เหรอจริงเหรอพี่ได้กลิ่นตั้งแต่ทางนู้นแล้วอ่ะ
เนี่ย
แต่ถ้าอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้กลิ่น
สม มาตอนที่เขากำลังเลิกแล้วนะทุกคน คือเขาทำกิจกรรมเสร็จแล้ว คือเขาทำกิจกรรมกันเสร็จแล้วเราเพิ่งมา นี่ครับ
มาถ่ายรูปมาเร็ว
พื้นมันเท ไม่ต้องนั่งเลยอันนี้มันสูง โตนะครับเอา1 2 3เ
เอาเลย
เดี๋ยวเราต้องไปหาถ่ายรูปกับสมุนไพรพร้อมกับสรรพคุณนะครับนี่ไงพืชสมุนไพร โอเคเลือกเลยอันไหนที่มีสรรพคุณเอาได้เลยนี่ไงไอ้นี่ไงไอ้เกล็ดปลาช่อนนี่ไง ขอว่าหางจระเข้เลยจบให้มันจบแต่ตรงนี้ <laughs> อ๋อเนี่ยผักขะแยง
ต้นเช้านี่เอง
ไม่เอาผักขะแยงดีกว่า เดี๋ยวให้ทุกคนดูนี่คือผักขะแยงนะครับ
ผักขยง
<laughs> หอมดอกผักขะแยง
มีเพลงด้วยเหรอ
ยามฟ้าแรงค่ำลงมา อาการมันเป็นยังไงครับคุณ
ไม่มีแรงไม่มีอะไรไม่มีวิญญาณ
<laughs> ทุกคนอยู่ที่ร้านนี่เราแวะมาร้านนมบางกรวยนะเป็นร้านของ เพื่อนของ เพื่อนของเพื่อนเราที่เรียนอยู่นะครับนี่ แนะนำร้านหน่อยสิ
ร้านชื่อนมบางกรวยนะคะมาจากบางกรวยที่นนทบุรีเดี๋ยวรอเจ้าของยืนอยู่นั่งอยู่ตรงนี้
ครับ
เจ้าของมานี่
ร้านน่ารักมากเลยอะ อะไรอร่อย
อร่อยทุกอย่างเลยกาแฟที่นี่ดีมากเมื่อเช้านี้เอาไปให้ที่โรงเรียน ชิม
จริงเหรอ
เลิศทุกคนชอบมากลองชิมดูค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ น้องแม็ก
สวัสดีครับ
น้องแม็กสดจากสวนนะคะส่ง
ครับ อาหารอะไรกินนิดนึง ขนมน่าทานมาก
เดี๋ยว
คืออยากกินหลายอย่างมากแต่ตอนนี้กำลังเกี่ยงกันอยู่
แต่ที่รู้ๆว่าสั่งอันนี้ไปแล้วหนึ่งอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่ง <laughs> แต่อันนี้ก็อยากกินด้วยอ่ะ
เอาดิเอาดิกินกินอยากกินเหมือนกัน
แล้วก็เอาสตรอเบอรี่ shortcake ครับ
คือกำลังยืนเกี่ยงกันอยู่ว่าซื้อแล้วต้องช่วยกันกินด้วยเอานี้ด้วยอยากกินอันนี้ bun ham and cheese ราคาไม่ได้แพงเลยอะดูดิกล่องอย่างเงี้ย65 บาท
48 บาทนี่ก็48 บาทครัวซองอ่ะคิดดูดิ
อืม อืม นี่ พี่เขาเอาขนมมาให้ชิมด้วยนะครับเป็นบราวนี่นะฮะ น่ากินมาก
โคตรอร่อยเลยอ่ะ น่าจะชอบแน่ขนมปังนุ่มมาก
โคตรนุ่มและโคตรหอม ฉีกไส้ให้ดู นี
อืม่ อืม อันนี้อร่อยมาก ให้ดูไส้ไส้โคตรเยอะเลย
ทุกคน หลังจากออกมาจากคาเฟ่ของพี่โอนะครับ ก็ขับรถยาวมาจนถึงอำเภอ ฝาง
ฝาง
นะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่พักนะครับเพื่อเตรียมตัวจะไป สวนส้มวันพรุ่งนี้
ครับ
นี่แต่เดี๋ยวจะแอบรีวิวห้องพักนิดนึงห้องเนี้ยเรามานอนบ่อยมากถ้าเฉพาะห้องเนี้ยก็ 2-3 ครั้งแล้วนะแล้วก็ที่พักเนี้ย เรามาพักกันประมาณ 4-5 รอบได้แล้วนะทุกคนคือมันจะเป็น feel แบบมินิมอลน่ารักน่ารักมากเรามาถึงดึกไปแล้วไงก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายรีวิวอะไรให้แต่เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะรีวิว บรรยากาศให้ดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปดูนะครับนี่ให้ดูห้องนะ ทุกคนเห็นไหมเขาจะมีแบบ ชั้นวางรองเท้า ดูดิ โคตรมินิมอลนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเตียงนะครับ นอนได้2คน มีมุมดูทีวีอะไรอย่างงี้นะ มีตู้เย็นเล็กๆให้แบบนี้ มีโต๊ะนั่งกินข้าว นะครับ feel จริงๆข้างวิวข้างหลังอะสวยมาก แต่มันมองไม่เห็นหรอก
จะเห็นภูเขา
มันจะเห็นเป็นภูเขา ตอนเช้านี้น่าจะอากาศดีนะ อ้าว ไฟเปิดยังไงอะ
ก็เมื่อกี้มันเปิดอยู่แล้ว
อ้าวเหรอ เปิดให้หน่อย <laughs> มันตึบเลย นี่ห้องน้ำเห็นไหม นี่ เขาแบบปูด้วยกระเบื้อง อ่างอาบน้ำก็จะเห็นวิวด้านนอกนะครับ อุ้ยเดี๋ยวเปิดน้ำอุ่นเลยดีกว่า ขอแช่น้ำอุ่นหน่อย นี่ เรามาค่อนข้างบ่อย จะเห็นวิวด้านนอกเลย อ่ะทุกคน ก็ วันนี้ก็อัปเดตประมาณนี้นะครับ ไม่รู้จะชวนทุกคนคุยเรื่องอะไร
เพราะว่าหมดแรง
แต่ขนม เดี๋ยวขอรีวิว อุ้ย
ไม่ขอโทษ
เธอไปดูน้ำอุ่นในห้อง ในอ่างอาบน้ำให้หน่อย ขอรีวิวขนมพี่อันนี้หน่อย ขอรีวิวขนมพี่โอก่อน คือพี่โอให้ไอ้ตับบดนี่มา เว้ยแต่ก็ปวดท้องมากเลย เดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงได้ไหม เดี๋ยวค่อยมารีวิว <laughs> ปวดท้อง นี่ทุกคน ตับบดจากร้านนมบางกรวยนะครับ น่ากินมาก เป็นขนมปังปิ้งมานะครับ แล้วก็จะมีตับบดอย่างเงี้ย มาให้นะครับ แล้วก็จะมีมะกอกกับแตงกวาดองอ่ะอย่างนี้นะฮะ มาเดี๋ยวมาลองชิมนะ คือเป็นการกินครั้งแรกนะครับ ในตับบด ในเนยแหละนะฮะ ชืบ ว้าว แล้วก็จะใส่ในขนมปังแบบนี้ กินไหม
อืม
เรื่องเวอร์ที่หนึ่ง แดกได้ทุกอย่าง แต่จะเลือกแดกที่อันไหนแฟนชอบกินมันจะไม่กิน
ก็อีควายนี่คนเขาไม่กินเนาะ
หนึ่งสอง สาม ที่กูชอบนะ มึงไม่กิน มึงไม่อยากกิน มึงจะไม่ชอบกินขึ้นมาทันที
ชีวิตสงบสุขเกินไป
อร่อย อร่อยมากทุกคน เพิ่งเคยกินอะไรแบบเนี้ย แต่ระหว่างที่เรานั่งอยู่ในร้านพี่เขาอ่ะ ก็คือเห็นต่างชาติอ่ะ วนเวียนเข้ามาในร้านเยอะแบบมาสั่งอาหารอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบว่าโอเคอ่ะ ร้านเขาก็แบบ feel แบบ เท่ๆ cool ๆ work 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 ขออีกชิ้นนึงแล้วกัน กินดึกแล้วมันอ้วก ทักไปบอกพี่เขาด้วยสิว่าอร่อยไหม เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วส่งไปให้เขาดูดีกว่า ทาดา ส่งไปให้เขาแล้วเรียบร้อย ถ้าเราแบบเป็นคนชอบกินอะไรอย่างนี้มากเลยอะ ไม่ได้แบบว่ากระแดะอยากแบบชอบกินแบบตามฝรั่งเลยนะแต่เป็นคนชอบกินขนมปัง ขนมปังทานเนยอะชอบมาก
ขอลองชิมสักคำ
ไม่กินแต่
อ่ะก็ไม่กินจริงๆนะ อยากลองชิมเผื่อมันจะไม่เหมือนแบบ ตับที่เราเคยกิน
ไม่เธออาจจะไม่ได้ชอบก็ได้เพราะมันจะมีความมัน
ขอกินแบบไม่มีอันนี้ก่อนได้ปะอยากรู้รสชาติ
กินแบบอย่างนั้นแหละ มันควรกินคู่กันมันเหมือนกินขนมปังทาเนยนั่นแหละแต่มันจะเป็นความแบบมันๆของตับแต่นี่มันไม่คาวมันไม่มีกลิ่นอะไรเลยเพราะว่าเขาน่าจะ เนี่ยทำกับเนยอ่ะเพราะว่ามันมีเนยเห็นไหมเนยเกาะอยู่ด้านบน
อร่อยอ่ะ
อ่ะกินได้
มันไม่มีกลิ่นตับอ่ะ
ปกติมันจะมีความขมๆเฟื่อนๆ
คาวๆอ่ะ อืมอันนี้ไม่มีกลิ่นเลย
อร่อย กินได้ใช่ไหม
ได้ หอม หอมเลย
โอเคทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพาไปดูวิวบรรยากาศรอบๆที่พักนะครับแล้วก็จะพาไปเที่ยวสวนส้มยังไงรอดูนะวันนี้ก็คือแบบไม่ไหวแล้วใช้พลังงานแบบหมดไปตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะเมื่อคืนปาร์ตี้หนักมาก เดี๋ยวไปดูบรรยากาศสวยๆของจังหวัดเชียงใหม่อำเภอฝางกันนะครับในวันพรุ่งนี้นะไปละบ๊ายบาย